สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 3 กันยายน 65 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 7 นะคะ ก็ 20 23 25 27 29 70 71 7 73 74 75 77 79นี่เบิ้ล77 เด้อ จับคู่ก็ 20 02 25 52 27 72 75 57 50 05 นะคะ อันนี้เราเน้น 270 กับ 057 เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่ายตัวเด่นก็คือ 9 กับ 6 ตัวรองก็คือ 3 กับ 2 นะคะ 90 91 93 95 97 60 62 63 67 69 จับคู่ 92 29 93 39 96 69 26 62 69 96 นะคะ 931 329 933 597 แล้วก็ 926 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี 326 เขียนเอาเองเด้ออันนี้ อย่าลืมมาซื้อด้วยกันด้วยนะ เช้ากับบ่ายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ของวันที่ 2 เป็นไงบ่ายเข้าเต็มๆ 3 ตัว VIP สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ